สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ เช้านี้มาดูความน่ารักของพี่สร้อยกับน้องกันนะคะ ห่วงน้องนะคะ
จ้าสวยก่อนสวัสดีค่ะแล้วจ้าสวย สวัสดีค่ะก่อนค่ะก่อนได้แล้ว
สวัสดียามเช้านะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ
มาแล้วเดี๋ยวมา เดี๋ยว เดี๋ยว
เช้านี้นะคะ ดูเล่นกันแต่เช้าเลยนะคะ
มาเดี๋ยวมา
ความรักความผูกพันนะคะ
มา
ดูนะคะพี่สร้อยรักน้องนะคะ <laughs> เฮ้ยอาน้องก็อาน้องน่ารักนะ เนื้อพี่นะคะ <laughs> ดูพ่อขวานนั่ง <laughs> โอ้ย ดูหยอกกันนะ น่ารักมากค่ะ เดี๋ยวก่อนนะก่อนน้องเนี่ยก่อนน้อง ใช้ก่อนน้องเนี่ย เอ๊
ดีนะดีนะ
น่ารักมากนะคะ ก็จะเห็นได้บ่อยๆเวลามีน้องช้างตัวน้อยมานะคะ พี่สร้อยก็จะแสดงความรักนะคะ <laughs> จะมุดใต้ท้องกันแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> น่ารักมากเลยพี่สร้อย สร้อยกับน้องต๊อกแต๊กนะเดี๋ยวพอน้องต๊อกแต๊กกลับนะพี่สร้อยก็คงเหงาอีกแล้วนะคะ เอามาไม่นานก็ รักกันนะคะ <laughs> เล่นดินนะสปาฝุ่นแต่เช้าเลยเด้อนะคะ ใช่จ้าสวัสดีค่ะก่อนแล้ว แล้วจ้ากันเลย
มา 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 มาดีนะ ดีนะ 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 นะ ดีนะ
หยอกกันแล้วปะนี่
ดีนะดีนะ ดีนะ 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 Rina, Rina,
นะคะน่ารักหน้าคล้ายๆกันเลยนะ
จ้าสวย จ้าสวยก่อนสวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะสวยแล้ว
จ้าแล้วจ้าสวยแล้ว จ้าก่อนจ้าสวย
แล้วนักเรียนตัวน้อยแล้ว
เลยขาก้อยขาก้อย ขาก้อยได้ขาก้อยได้
นะคะโอ้ยนะคะน่ารักมากเลยนะคะ
สวยขาก้อย
โอ้ยงวงน้อยๆดูกวัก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 ใหญ่เลยนะคะ
สวยดีค่ะสวย ขาก้อยก่อนจ้าสวยนอนจ้าแล้วนอนจ้าสวยแล้ว ดีค่ะแล้ว นอนจ้าสวย สวยสวยสวยกวักเลยกวักเลย กวักเลยเสียงหน่อย ขาก้อยสวยขาก้อยสวย
เอ้ย อ้าวพี่สร้อยทำไมไม่มีเสียง ทำไมมีแต่เสียงน้องนะคะ น่ารักมาก ดูนะคะตัวน้อยนะคะ ก็จะมุดหาแต่พี่สร้อยแล้วบัดนี้ อ่ะรักน้องแล้วรักน้องแล้วรักน้องแล้วพี่สร้อยแล้ว นะ นะ ถ้าอยู่ด้วยกันนี้ก็คือจะหยอกทั้งวันนะคะ ไม่ต้องได้ทำอะไรนะ ดู แล้วก็ดึงหูน้องบ้างแหละแล้วก็กอดบ้างแหละ กอดอ่ะกอดอ่ะกอดไว้อ่ะกอดไว้โอ้ยนะอย่าดึงหูน้องเด้อนะ ดู <laughs> โอ้ยน่ารักมากนะ
ได้ไหม สวย
โอ้ยทำอะไรกันสองคนนี้
สวย
ดู
อะไร ต้องนะ เดินกินอะไร
จะไปไหนเนี่ย ได้เล่นกันแล้วก็จะตะเลิดนิดนึงนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ พี่โตแล้วก็ยังแบบ น่ารักแท้นะคะมาอยู่ด้วยกันไม่นานเองนะคะเดี๋ยว <laughs> พอเวลาน้องกลับมาดูนะ พี่จ้อยบอกโอ้ยงอยงอยเงาเงาเด้อนะคะโอ้ยน่ารักมากนะดูกอดน้องโอ้ยดูกอดงวงน้อยๆ สร้อยเอ้ยนะคะรักน้องไว้รักน้องรักน้อง โอ้ยนะดูอ่ะน้องก็ยืนนิ่งเลย นิ่งให้เขากอดอะนะ อ่ะเสียงหน่อยอ่ะเสียงหน่อย ดูล้วงปาก หน้าก็จะคล้ายๆหน่อยนะ เหมือนแม่ลูกกันเลยเนาะ เออ ดูหยอกน้อง หันหน้าไปหาพ่อควานแล้ว มีอะไรพี่จ้อยจะบอกอะไรพ่อ จะบอกอะไรพ่อเหรอ
เดินที่ไหนแต่ชนะได้ไหมไอ้ เฮ้ย ฮะ เด็กกินอ่ะฮะ
น่ารักนะคะบรรยากาศยามเช้าวันนี้นะคะ โอ้ มีล้วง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  <laughs> มีเสียงมีเสียง ดวงไปทำอะไรน้องดวง ดูดวงดี ดวงดีอยากไปเล่นกับน้องเด้อบัดนี้
อืมถอยมาใหม่
<laughs> น่ารักจังเลยนะคะ แล้วก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะคะแบบนี้นะคะ <laughs> ยกเว้นว่าจะมีน้องช้างนะคะมาเยี่ยมเยียนนะคะพี่สร้อยก็จะแสดงความรักแบบนี้นะคะบ่อยๆนะให้เห็นกันนะคะ
เฮ้ยนะ
เขาก็น่าจะเหงาเนาะ <laughs> เจ้าตัวน้อยก็น่าจะแบบ รักพี่สร้อยเหมือนกันนะคะดูนะคะ ก็จะเล่นนะคะ
อ่าฮะฮะ
จะมุดนะคะ
เป็นเรื่องโอ้ยกินอ่ะ
ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ดูดูดู <laughs> ล้วงนม แตกหิวนมหมดแต่ อยากกินนมพี่สร้อยตี
ฮะ
มีล้วงด้วยนะมีล้วงมีล้วงนะคะ บางทียืนไปนะคะก็ลืมโยกเหมือนกันนะคะต๊อกแต๊กนะบางทียืนนิ่งนะคะ จะไม่ค่อยได้แบบเห็นแบบโยกเหมือนแรกๆเลยนะนานๆนะคะ มาดูความรักความผูกพันเนาะนะคะระยะเวลาไม่นานนะคะ ก็สัมผัสได้นะ
โอ้ย
น่ารักมากนะคะ <laughs> กอดโอ้ยกอดกอดกอด มีเสียงคลอด้วยเด้อนะโอ้ยกอดกันกอดกันนะคะ โอ้ยน่ารักมากนะคะ น้องก็ล้วงนะคะกอดนะคะพี่สร้อยก็โอ้ยลูบหูเบาๆนะคะเป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะโอ้ยง่วงน้อยๆเลยนะ โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ คือจะน่ารักแท้นะคะ มีเสียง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  เออ โอ้ยนะคะน่ารักมากนะคะ โอ้ยต่างคนต่างมีเสียงซอกันเบาๆนะคะ โอ้ย เด็กน้อยตัวน้อย รักกันนะคะรักกัน ค่ะวันนี้ยามเช้านะคะก็มาดูความรักความผูกพันนะคะระหว่างพี่สร้อยกับน้องต๊อกแต๊กนะคะ น้องก็คงจะแบบว่าใกล้เวลาจะได้กลับบ้านนะก็ดูความรักนะคะที่พี่สร้อยนะคะมีให้น้องเนาะ ก็น่ารักมากเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะติดตามเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวพังสร้อยเพชรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวยๆเร็ว สวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะมาทางนี้แล้วอาค่ะก่อน
จ้าจ้าสวยสวย สวยแล้วมันสวยแล้ว จ้าแล้วมันสวย ขอบคุณค่ะสวยแล้ว จ้าแล้วจ้าแล้วจ้าแล้ว มาไปแล้ว มา จ้าแล้ว
อาจารย์ก่อนเร็วจ้าก่อน อาจารย์ก่อนเร็ว bye bye แล้วเร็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 วเอาพี่สร้อยอาจารย์ก่อนเร็ว อาจารย์จ้าก่อนเร็ว ก็ดึงหูกันอยู่นั่นน่ะเนาะนะคะ เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อนจ้าก่อนเร็ว มัวแต่รักกันนะ ทั้งคู่เลยนะ
โอ้ยจะกินอะไร